ครับสวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับกับ Buddyfight Thon นะครับคลิปในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง S-UB06 ใน part ที่ 2 แล้วนะครับก็จะเป็นส่วนของ Star Dragon World นั่นเองครับผม โอเคเนาะก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้กันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะเราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่บันในช่องก็ได้เช่นกันครับ
อืม
โอเคนะครับนั้นมาดูกันดีกว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ โอเคครับเป็นเรื่องที่ใบแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ PS Caster MS Artura Alantes นะครับ ชื่อค่อนข้างยาวเลยนะครับ เป็น monster size 3นะครับ Power กับ Defense อย่างละ 8,000 และมี2 Critical Call Cost คือจ่าย 3 gauge และนำการ์ด3ใบบนสุดเข้าสู่ soul ครับนี้นะครับ การ์ดนี้และ item PS Caster นะครับไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับ และไม่สามารถถูกถอด soul ได้โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง Counter Act ระหว่างช่วง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายนะครับ เลือก item P Caster นะครับบนสนามเราหนึ่งใบถอด soul ของการ์ดนี้ถ้าทำ stand การ์ดที่เลือกครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อการ์ดมี stand จากความสามารถการ์ดสามารถสร้างความเสียหายให้ฝั่งข้ามไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรสร้างความเสียหายให้ฝั่งข้ามหนึ่งหน่วยครับ มี move penetrate แล้ว
อืม
soul guard โดยรวมก็จะเป็นการ์ดที่ เน้นถอด soul เพื่อทำ tempo แทนนะ แทนที่จะเป็นการที่ยืนให้เขารอเขาตีอ่ะนะ
อืม
ก็จะเปลี่ยนแนวเล่นนะครับ ซึ่งจะไป combo กับ item ในภายภาคหน้านะครับ โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปเลยนะจะเป็นส่วนของแจ็คไนท์แจ็คไนท์
อืม
BP Agent Golden Dragoner แจ็คไนท์ครับ เป็น monster size 2 Power กับ Defense อย่างละ7,000 และ2 Critical นะครับ Call Cost คือการวางทับ monster บนสนามเราไม่เกิน1ใบครับ แล้วจ่าย2 gauge เนาะ หากเราสวม item อยู่นะครับ การ์ดทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายและไม่โดน rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับ หาก flag ของเราเป็น Hero World นะครับ การ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ Power บวก 10,000 และ2 Critical ครับ หาก flag ของเราเป็น Star Dragon World การ์ดทุกใบบนสนามของคู่แข่งนะครับ ได้รับ Power -10,000 และ-2 Critical ครับ มี Move Penetrate Double Charge และ Soul Guard นี่ก็จะเป็นร่างใหม่ของแจ็คไนท์เนาะ
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดเทคอะขึ้นอยู่กับ flag นะครับ ก็คือถ้า flag เป็น ฮีโร่จะเป็นเน้นแนวบุก ถ้าเกิดเป็น Star จะเน้นการตั้งรับนั่นเองครับ แถมยังมีเทคที่เคลือบได้นะขอแค่เพียงมี item นะครับ feeling ประมาณ
อืม
ร่างภาคคันเด็ดแต่ว่ามันดูดีกว่านิดนึง นะครับ
อืม
ก็สามารถไปลองเล่นกันได้ตอนมันออกแล้ว โอเคครับใบต่อไปนะก็จะเป็นเวทมนต์นะครับ ซึ่ง art ค่อนข้างเท่เนาะ
อืม
อย่าง For the Future นะครับ ก็จะเป็นเวทมนต์ครับ cast cost คือจ่ายของชีวิตหนึ่งหน่วยครับ นำการ์ดเป็นบริสุทธิ์2ใบเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นดูการ์ด จะดู gauge ทุกใบครับของเรา นำ monster ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือครับ หากการ์ดที่เรานำขึ้นเนี่ยมีคำว่าแจ็คไนท์หรืออาร์บิเกลเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ หากเรามีแจ็คไนท์หรืออาร์บิเกลอยู่บนสนาม ดู gauge ทุกใบแทนครับ แล้วก็นำอะไรก็ได้ขึ้นแทน ไม่เกินหนึ่งใบ
อืม
ใช้การ์ดติดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้ง โดยรวมก็เป็นการ์ดดู gauge นะครับ เป็นการ์ดดู
อืม
gauge ที่สามารถ เลือกอะไรก็ได้ขึ้นมือหากตรงเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ตรงเงื่อนไขก็ยังได้แค่ monster นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับ ใส่ได้ทั้งสอง world นะครับประยุกต์ใช้ได้สำหรับใบนี้
อืม
ไปที่ใบต่อไปนะก็คือ VS 64 นะครับเชคสเปียร์เป็น Cosmo Dragoon นะครับ พาเป็น monster size 2 power กับ defense อย่างละ 7,000 มี 3 critical ครับ Call cost คือจ่าย 2 gauge และนำการ์ด2ใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้นะครับ Counter Act ในระหว่างช่วง Attack Phase ของทั้งสองฝ่าย แสดงการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรา หากการ์ดใบนั้นเป็น Cosmo Dragoon นะครับ ให้นำขึ้นมือ จนจบ turn นี้ Cosmo Dragoon ทุกใบบนสนามได้รับ Power กับ Defense บวก 5,000 และได้ Triple Attack ครับ หากไม่ใช่ให้นำการ์ดใบนั้นไปไว้ใต้กองครับ ก็สามารถใช้ได้ turn ละครั้งครับ มี Move Entertain แล้วก็ Soul Guard นั่นเองครับ โดยรวมก็เป็นตัวที่เน้นได้ทั้งเกมบวกเกมรับนะสำหรับตัวนี้
อืม
เกมรับเกมรับนะก็จะเป็นตัวที่เพิ่มรอบให้ Cosmo Dragoon ได้ ซึ่งในใบต่อๆไปเราจะมีการที่ทำให้มันเก่งนะครับ
ใช่
โอเคครับมาดูที่ใบต่อไปแล้วนั่นคือ Cosmo Request นะครับ เป็นเวทมนต์ ร่ายการ์ดใบนี้นะครับในระหว่าง turn เรานะครับ และมี Cosmo Dragoon อยู่บนสนามนะครับเคาน์เตอร์แสดงการ์ดบนสุดของกองการ์ดเราหากการ์ดใบนั้นเป็น Cosmo Dragoon ครับนำขึ้นมือจากนั้นได้2 gauge 2จั่ว หากไม่ใช่ให้นำไปไว้ใต้กองครับใช้การ์ดติดที่นี้เพียง turn ละครั้ง ค่อนข้างเก่งมาก
ใช่
มันเป็นการ์ดฟาร์ม ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันจะไป combo กับการ์ดหลังๆของบล็อกนี้ โอเคครับ
มันเหมือนได้สามเกตสองไอ้สามจั่วสองเกตเลยเนี่ย
อืม ใช่ครับ ก็ถือว่าเก่งนะใบเนี้ยเก่งเลย
อืม
แถมถ้าเกิดใช้ turn บางครั้งได้มันจะโกงมาก แต่ว่าใช้ไม่ได้นะ
ใช่
ก็
อืม
น่าเสียดายนะครับ ไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าเนาะ นั่นก็คือ PS Caser FW Diamond Spike ครับ เป็น item นะครับ Power 8,000 มี 2 Critical Equip Cost คือจ่ายพลังที่2หน่วยและนำการ์ด3ใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้และ PS Caser ที่เป็น monster ทุกใบนะครับ ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือและไม่โดนใบ ถ้าเกิดเล่น combo กับอาโทล่าก็คือจะไม่โดนใบเนาะไม่โดนกลับขึ้นมือ ไม่โดนยก แล้วก็ไม่โดนถอด soul เนาะใช่ปะ
อืมใช่ใช่ไม่รู้
เนาะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครับแอคระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายนะ สามารถถอด soul ของการ์ดใบนี้นะครับ เพื่อทำการ stand ของ monster ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น3ที่เป็น PS Caser ได้นะ เมื่อการ์ดใบนี้
อืม
stand ครับความสามารถการ์ดนะครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับมี penetrate กับ soulguard โดยรวม2ใบนี้เกิดมาคู่กันนั่นก็คืออาโทล่ากับ นะครับ
ต่อไปต่อ
ใช่ครับก็คือเมื่อทั้งคู่ตีเสร็จถอดให้กันและกัน แล้วพวกเขาจะลุก จะได้หนึ่งจั่วแล้วก็หนึ่งยิง
อืม
ตีอีกรอบถอดให้กันและกันหนึ่งจั่วหนึ่งยิง ลูบไปเรื่อยจะมา soul จะหมดนะครับ ค่อนข้างร้ายกาจมากนะฮะสำหรับตัวนี้ ก็เลยบอกไงอาโทล่าเขาไม่ยืนรอให้ตีแล้ว
ใช่
เขาไล่หวดแล้ว
อืม
นะฮะ โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปเป็นเวท Buddy Police Order ในกรณีเนี่ยค่ะเรามี Neo Dragon หรือฮีโร่บนสนามเลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้แล้วก็ การ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn หนึ่งคือจั่วการ์ดสองใบและสองคือเคาน์เตอร์จนจบ turn นี้ flag ของเราถือว่าเป็นทั้ง Hero World และ Star Dragon World
ก็จะเป็นการ์ดเสริมสายแจ็คเมื่อกี้แหละนะครับโดยรวมผมแนะนำให้ใช้เทคแรกมากกว่า เทคจั่วนะ
อืม
เพราะมันเล่นได้เยอะกว่านะ แล้วก็เทค2เนี่ยใช้ยามจำเป็นนะ ผมแนะนำว่ายามจำเป็นน่าจะดีกว่า
อืม
เพราะเทคนี้มันจะมีการ์ดทดแทนในภายหลังนะครับ
ใช่
โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป DSC 7 Steel เป็น monster size ศูนย์ power 3,000 defense 1,000 มี2 critical เขาก็คือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำเวทมนต์คอสโมดากูลที่มีเซตจากกองการ์ดหรือในช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือหากค้นหาในกองจากกองการ์ด แล้วก็ counteract ในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายนำการ์ด นี้บนสนามไปไว้บนการ์ดของไปไว้บนกองการ์ดเราหากทำ เราได้รับพลังชีวิตสองหน่วยมี move
ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ใช้ได้เลยนะสำหรับใบนี้เนาะ
อือฮึ
ก็สามารถเล่นได้2แบบนะก็ไม่ใช่เล่นได้2แบบเขาเรียกว่าเป็นตัวที่สามารถหาของเล่นให้เราก็ได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นตัวที่สามารถไป set up ให้ text ของเรา trigger ได้ง่ายขึ้นนะ ที่แบบต้องเปิดแล้วเป็นคอสโมอ่ะ
อืม
ยังไงก็ติดอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> เพราะไอ้ตัวนี้ไปแปะแล้วไง
อืม
แต่ความจริงมีโกงกว่านี้
อืม
ไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปทุกอย่างซ่อนอยู่ใน การฝึกซ้อมนั่นแหละเป็นเวทมนต์ cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge นำ item Prism Dragon หรือ monster Prism Dragon ที่มีไซส์แตกต่างกัน รวมกันไม่เกินสองใบจากช่อง drop ขึ้นมือแล้วก็แลกการ์ดใบนี้ได้เพียงครั้งต่อหนึ่ง turn
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับใบนี้ เพราะเราสามารถขุดการ์ดที่เราอยากเล่นได้นะครับ
อืม
แล้วก็แน่นอนว่าที่มันขุดอ่ะมันจะเป็นขุดอะไรเนาะ ก็มีแค่ 2ใบแหละ
โอ้ อืม
นะครับ ประมาณนั้นสำหรับใบนี้ แต่อาจจะไม่ใส่เยอะนะ แต่มันเก่งอยู่ใบนี้
อืม ใช่
โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปเป็น Space Bit เป็นเวทเซตนะครับแล้วก็ความสามารถคือการ์ดทุกใบบนสนามไอ้การ์ดทุกใบที่ถูกแสดงจากความสามารถการ์ด อะจากความสามารถของการ์ดเราถือเป็นคอสโมดากูลแล้วก็มี counteract เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบและนำคอสโมดากูลจากช่อง drop เรา หนึ่งใบกลับไปไว้บนสุดของกองการ์ดหรือใต้กองการ์ดหากทำจบ turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power -5,000 defense -5,000และก็-2 critical ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับนี้
ดี
นี่แหละคือการ์ดโกงที่ผมบอก เพราะมันสามารถล็อกผลได้ว่ายังไงเราก็เปิดได้คอสโมอยู่แล้ว
ใช่ อือฮึ
มันก็จะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับสำหรับใบนี้ ก็สามารถ เสริมเกมบุกก็ได้ เสริมเกมรับก็ได้นะ เพราะเทคเขาค่อนข้างยืดหยุ่นอยู่แล้วสำหรับใบนี้ นะครับผม
ใช่
โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ไปต่อไปเป็น Monster EP Agent Nova Cemetery Search Remnant เป็น monster size ศูนย์ power 2,000 defense 2,000มีหนึ่ง critical เมื่อเราทำการ call Neo Dragon หรือฮีโร่จำนวน gauge ที่ระบุไว้ใน call cost ลดลงหนึ่งแล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามในช่องซ้ายนำไอเทมดวงดาวจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ และสับกองการ์ดจากนั้นหากเรามี monster ที่มีคำว่าแจ็คไนท์อยู่ในชื่อการ์ดบนสนาม และเราไม่ได้สวมใส่ไอเทมอยู่เราสามารถสวมใส่ไอเทมได้หนึ่งใบจากบนมือโดยจ่าย equip cost ได้มี move
ก็เป็นการ์ดที่ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ
ไง
แล้วเทคบนค่อนข้างดีด้วยนะครับ สามารถทำให้ deck Star อย่าง Neo Dragon หรือฮีโร่อย่างสายฮีโร่เนี่ยเล่นง่ายขึ้นเพราะมันมีลดเกรดนะครับ ส่วนเทค2เนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้ไว้หาของมาเล่นได้นะครับสำหรับเทค2นะครับผมโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ไปต่อไปเป็นไอเทมปืนทวีดาราสำหรับ BP Agent I and Brave เป็นไอเทม power 7,000มี2 critical อีกรอบคือนำเดียวดากอนหรือฮีโร่จากในช่อง drop เรารวมกันไม่เกิน2ใบ เข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้และจ่าย2 gauge หากเรามีคำว่า BP Agent ในชื่อการ์ดบนสนามเรา flag ของเราถือเป็นทั้ง Hero World และ Star Dragon World และก็การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ในช่องกลาง และก็เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีหากเรามี Neo Dragon อยู่บนสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ หากมันมีฮีโร่อยู่บนสนามได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยและ สร้างความเสียหายใส่คู่แข่งหนึ่งหน่วย มี penetrate double attack และ soulguard
ครับผมก็เป็นการ์ดที่สามารถกลบจุดอ่อนเรื่อง flag 2 flag ได้เลยนะ เพราะมันทำให้เราเป็น2
ใช่
flag ตลอดเวลา และก็ยังสามารถที่จะเขาเรียกอะไรนะ ตีได้ไหมเรามีช่องกลางด้วยทำให้เราบุก3เลนได้นะครับ แถมก็ยังไงเทคล่างสุดอะอย่างไอ้ที่มันมีนีโอฮีโร่ยังไงก็ติดเพราะเรามีแจ็คไนท์หรือจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้เนาะที่มันเป็นสายนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ใช้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ดีระดับหนึ่งเลยสำหรับใบนี้นะครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไป PS Kaiser DF Rising Cross เป็นมอนสเตอร์ไซส์0 Power 3,000 Defense 3 Critical คอคอจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำไอเทม PS Kaiser ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือ และสับกองการ์ด Counter X ในระหว่าง turn ของเราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามเข้าสู่ soul ของไอเทม PS Kaiser หรือมอนสเตอร์ PS Kaiser ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น3บนสนามหนึ่งใบได้ หากทำ stand การ์ดนั้น
ก็เป็นการ์ดไซส์ศูนย์นะก็เป็น monster size ศูนย์ที่ stack 3,000 3,000เนาะแล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งมากเพราะการลงมาของเขาเนี่ยสามารถหา item ให้เราได้ ก็คือเป็นการ์ด
อือฮึ
search item และ text ที่2เขาสามารถเพิ่มรอบให้เราได้คือเอาตัวนี้ตีไป แล้วก็เอาไปใส่ตัวอื่น เพื่อให้ตัวอื่นลุกจริงปะ
ใช่
นอกจากนั้นก็ไปเสริมพวกอาโทล่าหรือรองเท้านะที่ลุกมาแล้วเกิดเทคก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างบันเทิงชีวิตเหลือเกินนะครับแล้วก็ไปเพิ่ม soul ให้อีกเนี่ยก็ทำให้เราเพิ่มรอบได้อีกนะครับถือว่าค่อนข้างเก่งเลยสำหรับตัวนี้นะครับโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป PS Kaiser DF Amarone Reco ว่าเป็น monster size 0 power 3,000 defense 2,000 เมื่อเริ่มต้นช่วง attack phase ของเราหากบนสนามเรา monster ที่มีคำว่าอาโทล่าในชื่อการ์ดและเราสวมใส่ item PS Kaiser จนจบเทอมนี้การ์ดนี้ได้รับ Triple Attack เมื่อการ์ดนี้โจมตีสามารถนำการ์ดจากช่อง drop เราหนึ่งใบเข้าสู่ soul ของ item หรือ monster PS Kaiser บนอื่นบนสนามเราได้หากทำได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดหนึ่งใบการ์ดนี้มี soulguard
ครับผมก็เป็นการ์ดใช้ส่วนที่ถ้าเงื่อนไขครบเนี่ยจะเก่งมากนะสำหรับนี้ เพราะพอเขาตีได้3รอบเขาจะยัด soul ได้3ใบใช่ไหม
ใช่
พอยัด soul ได้3ใบเนี่ยเขาจะได้แบบเกรดไหลจั่วแล้วนี่เนาะไอ้ได้ไหลจั่วไหลจั่วเนาะ
อืม
นะครับแล้วนอกจากนั้นคือการยัด soul เนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วมันทำให้รอบการโจมตีอะไรพวกนี้มันเพิ่ม มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่งมากสำหรับตอนนี้ครับโอเคครับไปที่ต่อไปสับเราไปต่อไปเลย
อืม มันต่อไปเคเซอร์ไดเรกชูเป็นการ์ดเวทมนต์และการ์ดนี้ ซึมดราก้อนอยู่บนสนามเคาน์เตอร์จนจบการนี้การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ defense -1และความเสียหายที่คู่แข่งได้รับจากความสามารถของการ์ดเราไม่สามารถถูกลดลงได้จากนั้นนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ของพิซึมดราก้อนที่เป็น monster หรือ item บนสนามเราหนึ่งใบ
ครับก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างแรงเลยสำหรับใบนี้นะ ก็ใบนี้เนี่ยจะทำให้เราบุกง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ความเสียหายเนี่ยมันจะไม่โดนลดทอนด้วยนะครับ
ใช่
ขอแค่มีปริซึมอยู่บนสนามเนาะเราก็สามารถใช้ได้ นะครับแล้วก็ยังสามารถเติม soul ได้อย่างที่บอกไปนะว่าไอตัวสายใหม่เนี่ยเน้นเติม soul แล้วมันเก่งนะครับ
อืม
ก็ดีมากสำหรับใบนี้โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป Elite Defense เป็นการ์ดเวทมนต์รายการนี้ได้ในระหว่างการโจมตีของเธอคู่แข่งเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและนำการ์ดจากช่อง drop เราไม่เกินสองใบเข้าสู่ soul ของปริซึมดราก้อนที่เป็น monster หรือ item บนสนามเราหนึ่งใบ
ครับนั่นแหละครับก็เป็นการ์ดง่ายๆเลยยกเลิกการโจมตีเนาะแถมยังสามารถเติม
ใช่
soul ให้ Prism Dragon ของเราได้อีกซึ่งแบบมันค่อนข้าง easy อ่ะแบบนี้ นะครับก็ถือว่าดีเลยสำหรับการ์ดกันแบบนี้เนาะโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ต่อไป Cosmo Cut Protection เป็นการ์ดเวทมนต์รายการนี้ได้ระหว่างการโจมตีของเธอคู่แข่งเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้นแสดงการ์ดใบสุดของกองการ์ดเราหากเป็นคอสโมดากูนจนจบ turn นี้ความเสียหายที่เราได้รับลดลงสามหน่วยจากนั้นนำการ์ดที่ถูกแสดงด้วยวิธีนี้ไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดเรา
ก็เป็นการ์ดง่ายๆอีกใบหนึ่งของสาย Cosmo Dragoon นะครับก็ถ้า combo กับการ์ดของสายนี้ที่มาในบล็อกนี้แล้วมันจะเก่งมากเพราะมันเหมือนการันตีลด3ไปทั้ง turn เลยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งเลยนะครับสำหรับใบนี้นะครับก็ใครเล่น Cosmo Dragoon ก็สามารถใส่4ได้เลยนะครับเพราะเก่งมากจริงๆนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับใบนี้นะครับ โอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
Twin Dragoonlance Mine Head เป็นไอเทมที่มี power 5,000 3 critical ไม่มี defense Equip Cost คือจ่าย1 gauge และนำ top 1ใบเข้าสู่ของการ์ดใบนี้ หากบนสนามเรามี monster Cosmo Dragoon การ์ดนี้และ monster Cosmo Dragoon ทั่วบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือและความสามารถไม่ถูกยกเลิกจากความสามารถการคู่แข่งได้ครับ มี text counter active คือในระหว่างช่วง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายดู top 5ใบของเรา call monster Cosmo Dragoon ไม่เกินหนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost และนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้บนกองการ์ด สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn มี penetrate และ soulguard ครับ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับอันนี้ใช่ครับ
เก่งมาก เก่งมากเลยนะผมอ่ะ
เพราะมันทำให้บอร์ดเราเนะแข็ง
บอร์ดเราจะมีมอนเพิ่มหนึ่งตัวตลอดเวลา
นะ ใช่ครับเราสามารถเสกบอร์ดได้
ยกเว้นบอร์ดเต็ม
นะฮะ เสกฟรีด้วยนะประเด็น แล้วคือแบบ
เสกไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
อาจจะเป็นตัวที่สร้างชัยชนะให้เราตอนนั้นเลยก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับใบนี้นะ โอเค
ลงมาปุ๊บพลิกเกม
ใช่ครับผม ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งใบหนึ่งไปที่ใบต่อไปเลยครับ
ใบต่อไป Fantastic Final Counter Shoot เป็นการไม้ตายไล่การ์ดนี้ได้หากใน turn นี้คู่แข่งใช้ text counter โดยเรามี PS Crazer size 3อยู่บนสนามหรือและเราสวมใส่ไอเทม PS Crazer อยู่ Cast Cost คือจ่าย2 gauge ผลคือเมื่อจบ turn นี้เราได้รับ turn เพิ่มอีกหนึ่ง turn แต่ใน turn นั้นเราจะไม่รับช่วง main phase ครับ
ก็เป็นไม้ตายที่ทำให้เราได้ turn เพิ่มนั่นแหละ
ได้ลูกฮือเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
นะ ใช่ครับเราได้ตีเพิ่มก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าปวดหัวนะสำหรับคนที่
<laughs>
ต้องตั้งรับต่อ
ต้องตั้งรับหนักพอตัวเลย
นะ ใช่ครับแล้วก็แบบมันค่อนข้างง่ายที่จะใช้ด้วยแหละสำหรับการวันนี้นะ
มันก็แค่อีกฝั่งใช้เคาน์เตอร์
ใช่ครับเงื่อนไขมันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ครบนะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะ S tier ของ deck ของใบนี้ S tier เลย นะโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไป BP Agent Nova Dragoner Safety Beacon เป็น monster size 1 Power Defense อย่างละ3,000 มี2 Critical ไม่มี Call Cost เมื่อเริ่มต้นช่วง Attack Phase ของทั้งสองฝ่าย สามารถนำการ์ดในมือเราหนึ่งใบเข้าสู่ของ monster Neo Dragon หรือฮีโร่บนสนามเราได้ หากทำเราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดหนึ่งใบ หากเราสวมใส่ไอเทมดวงดาวการ์ดนี้ได้รับ Power Defense บวกอย่างละ5,000 เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตี หากเราสวมใส่ไอเทมฮีโร่จนจบ turn นี้การ์ดนี้ได้รับ Double Attack มี soulguard อยู่แล้วครับ
ก็เป็นการ์ดที่ ค่อนข้างง่ายนะแล้วเทคค่อนข้างดีด้วยเฉพาะเทคแรกนะที่สามารถฟาร์มได้นะ แล้วก็คือมันสามารถประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นในฮีโร่หรือ star ก็ได้นะครับ
ถ้าเราสวมไอเทมดวงดาวอยู่นี่ถือเป็นไซส์หนึ่งที่ stat สูงมากเลยนะ
ใช่ครับจะเป็นไซส์หนึ่งที่ stack 8,000เนี่ย
มัน8,000 2ไปเป็น8,000หน้าหลัง
ใช่ครับแล้วก็ยังมี double attack ด้วยนะก็สามารถเคลียร์บอร์ดอะไรพวกนี้ได้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยสำหรับตอนนี้นะครับ
เก่งมาก
โอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไป Star Justice เป็นการ์ดเวทมนต์ไม่มี cast cost มี text counter เรื่องหนึ่งอย่างจากสองอย่างนี้อย่างแรกคือหากบนสนามเรามี Neo Dragon นำการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือหากนำกลับเราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย อย่างที่สองคือหากเรา มีฮีโร่บนสนาม ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบหากทำลายสำเร็จตั้งความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วยครับ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างเยอะ
เทคดูง่าย
นะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้บอร์ดแบบการยกก็ได้เพื่อเพิ่มพลังชีวิตหรือว่าจะเป็นการทำลายเพื่อ เดลหนึ่งก็ได้แล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ การ์ดบนสนามเราตอนนั้นนะครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่า
ใบต่อไป Vesper Barrier เป็นการ์ดเวทมนต์ไม่มี cast cost ร่ายการนี้ได้ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่ง มี text counter คือยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากบนสนามเรามี Neo Dragon เรานำ top 2เข้าสู่ช่อง gauge และได้รับพลังชีวิตเพิ่ม2หน่วย หากบนสนามเรามีฮีโร่จั่วการ์ดหนึ่งใบการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ครับ
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างง่ายนะแล้วคือกันได้ไหมเรามีช่องกลางด้วยนะครับสำหรับใบนี้
แล้ว text ก็ text ติดทั้งหมดก็ไม่ได้ติดยากด้วย
ใช่ครับก็คือมีแจ็คไนท์อยู่ตัวเดียวก็เรียบร้อย
ก็ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะครับ 2 เก 2 life หนึ่งจัว
สอง สอง gauge สอง heal จั่วอีกใบหนึ่ง
แล้วก็กัน
ยกเลิกไม่ได้อีกต่างหาก
ยก นะก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างง่ายนะและเป็นการกันที่ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับใบนี้เราสามารถเลือกใส่ได้นะสำหรับใบนี้ แล้วไปใบสุดท้ายของ part นี้ละ
ใบต่อไปเป็นใบสุดท้าย Shining Full Liberate Stream เป็นการ์ดไม้ตาย cast cost คือจ่าย3 gauge มีเทคคือเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ อย่างแรกใช้และใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn อย่างแรกคือสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง2หน่วย และเพิ่มขึ้น1หน่วยตามจำนวน Neo Dragon บนสนาม อย่างที่2คือ stand ฮีโร่ทุกใบบนสนามจนจบ turn นี้การ์ดเหล่านั้นสามารถโจมตีได้ใน Final Phase
ก็เป็นการไม้ตายที่ ไม่มีเงื่อนไขนะก็คือใช้ยังไงก็ได้
จะอัน ไหนก็ดูแรงไปหมด
ใช่ครับคือเราจะ deal 5ไปแบบดื้อๆเลยก็ได้นะคือมันอาจจะไม่ถึง5แหละก็คือ deal damage แบบดื้อๆหรือ
ก็คือ max สูงสุดก็มี item ที่เป็น
5
Neo Dragon ไหมวะ
ไม่มีครับไม่มีไม่นั้นมันคอร์ดไนท์ไปละ นะแล้วก็หรือจะเป็นการลุกฮีโร่เพิ่มรอบก็ได้เช่นกันนะก็เป็นการที่ประยุกต์ใช้นะครับแต่ว่าเลือกใช้ดีๆนะเพราะมันใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn นะ ก็ถือว่าเป็นการที่ใช้ได้ระดับหนึ่ง
ต้องเลือกใช้ดี
ใช่ครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้นะถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ๆ
sub ให้เราด้วยนะครับกระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับส่วนอยากสอบถามอะไรอยากรู้อะไรอยากแนะนำอะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก็อ่านอย่างเสมอนะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ